คือกิจกรรมทั้งหมดก็มีการวางแผนงานกันครับตอนแรกแล้วก็ไปพูดคุยกับ หน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับพัฒนาชุมชนที่ในพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ได้พูดคุยกับ พี่ๆในพื้นที่ที่ทำงานกลุ่มประมงแล้วแล้วก็ถึงพาเพื่อนๆไปลงพื้นที่ ศึกษาวิถีชีวิตชาวประมงครับแล้วก็มี เรียนรู้ ปัญหาชุมชน แล้วก็ สร้างความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับเปิดพื้นที่กันซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มี กิจกรรมค่ายที่ที่เราออกแบบให้เพื่อนๆทีมทำงานหรือว่าสมาชิกในกลุ่มได้ได้ลองทำงานเองเพื่อเพื่อสรุปบทเรียนแล้วก็พัฒนาศักยภาพในการทำงานกิจกรรมทางสังคมต่อไป ต่อมาก็กิจกรรม รับเพื่อนใหม่ครับซึ่งซึ่งเราไม่ได้วางว่าจะให้เป็นกิจกรรมรับเพื่อนใหม่ตั้งแต่แรกแต่ว่าเป็นกิจกรรมเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนแล้วก็เพื่อนๆก็จะได้ ได้ลองทำงานค่ายได้ลองทำงานค่ายกันได้ลองช่วยช่วยกันออกแบบช่วยกันทำงานเงี้ยครับแล้วก็เราก็เลยเสริมเรื่อง เรื่องการรับเพื่อนใหม่มาด้วยเงี้ยครับ การรับเพื่อนใหม่ก็เป็นตัวเสริมมากกว่าซึ่งซึ่งค่ายนี้ก็เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะได้ลองทำ ในในบทบาทที่ตัวเองยังไม่เคยทำครับจากบทบาทที่เป็นเป็นรุ่นน้องเป็นสมาชิกก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นเป็นผู้จัดแล้วอะไรเงี้ยครับ คนออกแบบงานกิจกรรมซึ่ง ซึ่งถ้ามองภาพรวมจากภายนอกก็คงเป็นเป็นค่ายที่ดูทุลักทุเลไปซะหน่อยครับก็มีข้อผิดพลาดอะไรเยอะแต่ว่าพอมาถึงจังหวะที่สรุปมันมันกลับเป็นเป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริงๆการการเรียนรู้การเรียนรู้ที่มาจากตัวเราเองนะครับ ผมรู้สึกว่า ในในตอนแรกที่เรารู้สึกว่าเราทำได้เราเหมือนกับเราคิดว่าเราเป็นผู้ใหญ่ไปแล้วครับแต่ว่าพอเรามาสรุปปัญหาเรามาสรุปกิจกรรมข้อผิดพลาดอะไรกันจริงๆเราก็ เราผิดพลาดเยอะจนเรารู้สึกว่าเรากลับกลายเป็นเด็กครับคราวหลังที่จะเดินต่อไปก็คงต้องต้องคิดให้แน่นอนกว่านี้ทำอะไรให้ คิดให้มากกว่านี้ครับไม่ไม่ได้เหลิงหรือว่าอะไรแล้วก็คงเก็บข้อผิดพลาดทั้งหมดเนี่ยครับมา มาทำงานข้อผิดพลาดที่เห็นชัดหลักๆเลยก็คือว่าการทำงานกิจกรรมของเราเราเราคุยกันน้อยครับคุยในลักษณะที่มาสรุปกันคุยกันแบบจริงจังครับในในแต่ละกิจกรรมที่ที่เราไปทำมาครับ แทบจะไม่มีการสรุปแบบจริงจังเลยไม่มีการสรุปวงใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการคุยกัน คนสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย ลักษณะการทำงาน ในนามที่มันเป็นกลุ่มเนี่ยครับมันเลยมีปัญหาไปด้วยครับ
ประเด็นคือมหาลัยก็ไม่ได้สอนให้การให้เราลงมือทำอะไรให้เรายึดติดกับทฤษฎีตำราแล้วพอเราไปไปไปเจอปัญหานอกพื้นที่เนี่ย ซึ่งในตำราไม่มีบอกว่า ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะซึ่งนั่นคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับบางครั้งไอ้สิ่งที่เราเรียนในห้องเรียนเนี่ย เราเรียนนานมากเลยแต่มันแทบได้อะไรไปแค่นิดเดียวมากแต่เราลงพื้นที่ไปจริงๆมันมันจะได้เยอะกว่าแบบ เรื่องบางเรื่องที่เราเรียนมาทั้งหมดผมลงพื้นที่ไปวันเดียวเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศเนี่ยผมเข้าใจแบบมันเหมือนกับเอามาใช้ได้ในวันเดียวหมดเลยทุกอย่างเลย
ก็อยากให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องคนไหนก็ได้เริ่ม ตั้งคำถามหน่อย ให้แบบกับชีวิตตัวเองว่าเออเรามาเรียนเพื่ออะไรจริงๆ ถ้าเรา อยากได้อะไรที่มากกว่าในห้องเรียนเราต้องออกไปข้างนอกเพื่อว่า ปัญหาที่ไปพูดในห้องเรียนเนี่ยมันมันเหมือนแบบว่าเป็นเชิงแบบวิชาการโลกสวยคือเราเราไม่ได้เห็นได้ด้วยตาตัวเองแต่ว่าถ้าเราลงไปพื้นที่จริงๆเราจะได้รู้ อย่างแน่นอนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นยังไง
คือในส่วนตัวผมรู้สึกว่าการทำงานสำหรับโครงการระยะยาวเนี่ยนะครับมัน มันพัฒนาได้อย่างชัดเจนเพราะว่า มันทำแบบต่อเนื่องนะครับ การ ลงไปทำแล้วเราก็ได้กลับไปทำใหม่ ซึ่งการทำใหม่เนี่ยมันมันมีบทเรียนมันมี มันมีข้อสรุปจากคราวที่แล้วครับมันไม่ใช่การเรียนรู้แบบเราต้องไปท่องจำทฤษฎีแต่ว่าเราลงพื้นที่เราลงไป ลงไปปฏิบัติจริงแล้วก็มาถอดบทเรียนแล้วก็ถึงลงไปทำใหม่ ถ้าทำผิดอีกเราก็ลงไปทำใหม่ ซึ่งซึ่งสิ่งเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นการเรียนรู้ที่แตกต่างจากห้องเรียน ที่เราได้ลงไปทำเราลงมือทำกันจริงๆเนี่ยครับได้เห็นผลจริงๆปฏิบัติจริงเนี่ยครับ